นี่คือสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐแสดงท่าทีตอบรับในเชิงบวก หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียได้ยื่นข้อเสนอสำคัญเกี่ยวกับการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงโลกอย่างลึกซึ้ง ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรัมป์กล่าวว่า ฟังดูเป็นความคิดที่ดี เมื่อถูกถามถึงข้อเสนอของปูตินที่เสนอให้ทั้งสองประเทศที่มีคลังอาวุธนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดในโลกคือสหรัฐและรัสเซียร่วมกันรักษาข้อตกลงจำกัดการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ไว้ต่อไป ข้อเสนอนี้มีหลักฐานมาจากข้อตกลง New START ที่ลงนามในปี สองพันสิบ ซึ่งกำลังจะหมดอายุในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า โดยปูตินได้เสนอให้มีการต่ออายุข้อตกลงนี้อย่างสมัครใจ หากสหรัฐตอบรับในทิศทางเดียวกัน ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงจากการแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้น ทรัมป์ได้แสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวขณะเดินทางออกจากทำเนียบขาวว่า มันเป็นความคิดที่ดีสำหรับผม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในการเจรจาเพื่อรักษาความมั่นคงระหว่างสองมหาอำนาจนี้ ในขณะเดียวกันวาซิลีเนเบนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติได้กล่าว ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่ามอสโกยังคงรอคำตอบจากทรัมป์เกี่ยวกับข้อเสนอการจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์นี้ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ เพราะข้อตกลงควบคุมอาวุธที่สำคัญฉบับนี้กำลังจะหมดอายุลง แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าขบคิด เพราะการพยายามจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงเวลาที่ความตึงเครียด ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกลับดูเหมือนสวนทางกับสถานการณ์จริง โดยเฉพาะหลังจากที่ทรัมป์และปูตินพบกันที่阿拉สกาเมื่อกลางเดือนสิงหาคมท่ามกลางรายงานข่าวเกี่ยวกับโดรนรัสเซียที่ล่วงล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของประเทศสมาชิกนาโต้หลายประเทศ ซึ่งยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายตึงเครียดมากขึ้น นอกจากนี้ในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปูตินได้เตือนอย่างชัดเจนว่าการตัดสินใจของสหรัฐที่จะส่งมอบขีปนาวุธพิสัยไกล โทมาฮอว์ก ให้กับยูเครนเพื่อใช้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนรัสเซียจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกกับวอชิงตันอย่างรุนแรง เสียงเตือนนี้มีน้ำหนักมากขึ้นหลังจากที่เจดีแวนรองประธานาธิบดีสหรัฐเคยกล่าวเมื่อเดือนก่อนว่ารัฐบาลสหรัฐ กำลังพิจารณาคำขอของยูเครนในการครอบครองขีปนาวุธที่สามารถโจมตีเป้าหมายลึกในรัสเซียได้แม้ว่าจะยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายอย่างชัดเจนก็ตาม อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่สหรัฐ และผู้ที่เกี่ยวข้องอีกสามคนเปิดเผยกับรอยเตอร์ว่าแม้รัฐบาลทรัมป์จะมีความต้องการส่งมอบขีปนาวุธโทมาฮอว์กให้ยูเครนแต่ในทางปฏิบัติอาจเป็นเรื่องยากเนื่องจากคลังอาวุธที่มีอยู่ในปัจจุบันถูกใช้งานอย่างหนักในกองทัพเรือและภารกิจอื่นๆสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมขีปนาวุธร่อนโทมาฮอว์กมีระยะทำการประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งหากยูเครนได้รับขีปนาวุธรุ่นนี้ไปจะทำให้วังเครมลินและพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซียในยุโรปตกอยู่ในระยะโจมตีได้ทันที ซึ่งนั่นยิ่งเพิ่มความซับซ้อนและความเสี่ยงของความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ นี่คือประเด็นที่หลายคนอาจมองข้ามไป การที่ทั้งสองมหาอำนาจพยายามรักษาข้อตกลงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ในขณะที่ยังมีความขัดแย้งและความไม่ไว้วางใจระหว่างกันนั้น จะเป็นไปได้จริงหรือ หรือเป็นเพียงการแสดงท่าทีเพื่อประโยชน์ทางการเมือง คุณคิดเห็นอย่างไรกับข้อเสนอของปูติน และการตอบรับของทรัมป์ในครั้งนี้ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องที่ทุกคนควรมีส่วนร่วมในการถกเถียง